เออดีเนาะดีเนาะโรงเรียนนี้ยืนเฉยๆก็มีคนกรี๊ดด้วย ไม่ต้อง entertain ด้วย
นะ น่ารักมากเลยน้องๆโรงเรียนนี้นะครับ
เออเนาะ
<laughs>
โอเค วันนี้นะคะพวกเราก็ สี่คนดีใจที่ได้มาเยือนสุราษฎร์แล้วก็มาที่นี่นะคะคุณพิน อะไรนะพิทยาคม แหมป้าก็ความจำไม่ค่อยดี <laughs> นะคะก็ขอบคุณด้วยนะคะขอบคุณพี่ไทม์ด้วยขอบคุณคุณครูและอาจารย์ด้วยนะคะดีใจมาก อะไรคะลูก พี่สงสัยมากพี่ร้องเพลงเนี่ยพี่มีเรื่องหนึ่งพี่อยากถามนี่รองเท้าใครเนี่ยฮะ
พี่พัดนี่เอาขึ้นมาทำไมเนี่ย ดูซิมีชื่อหรือเปล่า
สมัยเรามันต้องสมัยเรามันนันยางปะ
สมัยฉัน
นันยางวะ
บี เอ็ม Turbo
ยังมีใครใส่ไอ้นี่อยู่ว่าป๊อปทีนอ่ะยังมีใครใส่อยู่วะ
ของใครของใคร ทำไมล่ะลูก อ๋อ
น้องว่าไงนะ
โอเคแต่ว่า ร้องเพลงเดี่ยวกันไปแล้วนะคะยังมีเพลงแบบพิเศษพิเศษรวมร้องด้วยกันเพราะฉะนั้นเดี๋ยวน้องๆใครร้องได้ช่วยกันร้องด้วยมา